พื้นแผ่นดินถิ่นฐานบ้านเรา
โรงเรียนเพียงหลวง 16 ตั้งอยู่เลขที่ 159 หมู่ 9 ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงรายเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันโรงเรียนเพียงหลวง 16 บริหารงานด้วย นายสุริยาสมฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง 16 และนางสาวเกษรินบัวผัด รองผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง 16 มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 23 คน ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 280 คน โรงเรียนเพียงหลวง 16 ได้ดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารทั้งหมด 2 กิจกรรม ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะ e-commerce เพียงหลวง 16 คอฟฟี่ เกิดขึ้นเนื่องจากโรงเรียนเพียงหลวง 16 อยู่บนพื้นที่สูง และอยู่บริเวณที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว คือภูชีฟ้า มักมีนักท่องเที่ยวมาแวะเวียนอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีการเพาะปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า โรงเรียนจึงเล็งเห็นความสำคัญในการเปิดร้านกาแฟสด และผลิตภัณฑ์กาแฟคั่ว จัดจำหน่ายในร้านและออกงานบูธต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะในการพัฒนาอาชีพให้กับนักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดของผู้ประกอบธุรกิจกาแฟ การนำกาแฟมาแปรรูปสำหรับชงดื่ม และสร้างทักษะอาชีพในอนาคต นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการสร้างรายได้เข้าสู่โรงเรียน โดยนักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. เข้าร่วมอบรมทักษะกระบวนการ e-commerce ได้แก่การผลิตสินค้า การออกแบบบรรจุภัณฑ์ และช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า โดยได้รับความรู้จากหน่วยงาน กรมการพัฒนาชุมชน อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย 2. นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติโดยการนำกาแฟที่คั่วบดมาแปรรูปสำหรับชงดื่มในรสชาติต่างๆ โดยเฉพาะเมนูแนะนำของโรงเรียน 3 เมนู 1. เพียงหลวง 16 คอฟฟี่ 2. เพียงรัก 3. เพียงเธอ และเมนูผลไม้ปั่นตามฤดูกาล ด้านการให้บริการลูกค้า เพียงหลวง 16 คอฟฟี่ จัดจำหน่ายให้กับคณะครู นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมโรงเรียนเพียงหลวง 16 โดยทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษ บัตรสะสมแต้ม เพียงทุกท่านดื่มกาแฟครบ 10 แก้ว ได้รับฟรีไปเลย 1 แก้ว 4. ผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายในเพียงหลวง 16 คอฟฟี่ ได้แก่ เมล็ดกาแฟคั่วบด ชาเจียวกุหลาน น้ำผึ้งป่าเดือน 5 และผลผลิตตามฤดูกาลจากชุมชน 5. เพียงหลวง 16 คอฟฟี่ มีการประชาสัมพันธ์ และการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ดังนี้ เพจ Facebook เพียงหลวง 16 คอฟฟี่ แอป Shopee และแอป TikTok โดยมีการให้ความรู้และให้นักเรียนลงมือปฏิบัติในการลงขายในแอป Shopee การแพ็คของและการส่งของ สุดท้ายมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย โดยเงินที่ได้รับแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 นำไปเป็นทุนหมุนเวียนซื้อวัสดุ ส่วนที่ 2 นำไปฝากในสหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงเรียน และมีการปันผลให้กับสมาชิกเมื่อสิ้นปีการศึกษา ผลที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้าน e-commerce การนำไปใช้ได้จริงในการผลิตสินค้า การออกแบบ และหาช่องทางในการจำหน่ายสินค้า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการสร้างรายได้ในอนาคตต่อไป 2. โครงการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่ยั่งยืน เกิดขึ้นจากโรงเรียนเพียงหลวง 16 ได้ตระหนักถึงความสำคัญ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงประสงค์ที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่เน้นทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ คือกิจกรรมการเลี้ยงไก่พันไข่เพื่อปลูกฝังและให้ความรู้ ความเข้าใจแก่นักเรียน โดยนักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. จัดเตรียมโรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่ 2. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงไก่พันไข่ 3. ดำเนินการเลี้ยงไก่พันไข่ 4. นำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน หากผลผลิตเพียงพอแล้วนำไปจำหน่ายแก่ชุมชน 5. จัดทำบัญชีสรุปรายรับรายจ่าย เพื่อนำรายได้มาดำเนินโครงการต่อ และปันผลให้แก่นักเรียนที่ร่วมดำเนินโครงการ ผลที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สนองนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ และเป็นแนวทางสู่การประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป